อีกหนึ่งประเด็นร้อนสะเทือนวงการเจ้าของแบรนด์และอินฟลูเอนเซอร์หลังจากที่เมย์วาสนาอินทแสง CEO สาวพันล้าน ออกมาฟาดเดือดเจ้าของแบรนด์และอินฟลูที่รีวิวสินค้าแบบด้อยค่าคู่แข่งติดแฮชแท็กไร้จริยธรรม จนทำให้อูนชนิสราเจ้าของแบรนด์ดังออกมาร่ายยาวสวนกลับแบบจุกค่ะ แถมเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังที่เคยมีกรณีการฟ้องร้องกับแบรนด์หนึ่งที่เมย์วาสนาเคยเป็นโรงงานผลิตให้ จนทำให้ดราม่าลุกลามบานปลายล่าสุดค่ะเจ้าของแบรนด์ที่ถูกพาดพิงถึงก็ออกมาร่ายยาวสวนอีกมุมขณะที่ทางด้านของอูนก็ไม่อยู่เฉยออกมาสวนกลับทันทีเช่นกันค่ะต้องบอกว่าวงการธุรกิจอาหารเสริมเจ้าของแบรนด์และอินฟลูเอนเซอร์สั่นสะเทือนโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดศึกฟาดเดือดกันได้หรือเปล่าหลังจากที่เมย์วาสนาออกมาโพสต์ฟาดแบบไฟลุกกลางโซเชียลว่าเมย์ไม่สนับสนุนการทำธุรกิจแบรนด์ทำรีวิวทำร้ายคนอื่นแบบไร้จริยธรรมปักตะกร้าเจ้าของแบรนด์คอมเมนต์ขอบคุณเรื่องนี้จะต้องถึงที่สุดและเลิก educate ตลาดที่ว่าใส่เยอะเท่ากับดี No ต่อมาทางด้านของหนิงปณิตาค่ะก็แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับบอกว่ารู้สึกผิดหวังและเสียดายในฐานะที่หนิงเป็นทั้งพรีเซนเตอร์เป็นทั้งอินฟลูและทำแบรนด์หนิงไม่สนับสนุนเรื่องนี้เหมือนกันค่ะเราควรตั้งใจนำเสนอสินค้าของเราเรามีสิทธิ์บอกประโยชน์ของสินค้าเราเรามีสิทธิ์บอกคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับแต่เราไม่ควรเอาแบรนด์ของคนอื่นมาทำแบบนี้มันไม่ใช่การตลาดที่มีความคิดมันไม่ใช่การตลาดที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมคนทำแบรนด์ด้วยกันเลยน่าเสียดายน่าผิดหวังเรื่องนี้ต้องบอกค่ะว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าลุกลามอย่างรวดเร็วเมื่อชาวเน็ตสืบจนรู้ต้นตอโพสต์ของอินฟูรายดังกล่าวค่ะที่มีการรีวิวสินค้าคอลลาเจนของแบรนด์ดังในลักษณะเชิงเปรียบเทียบแบรนด์คู่แข่งและที่เลวร้ายที่สุดจนหลายคนรับไม่ได้ก็คือมีการโยนสินค้าของอีกแบรนด์ทิ้งและรีวิวอีกแบรนด์ที่ปักตะกร้าหนำซ้ำเจ้าของแบรนด์ยังเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะพร้อมทั้งรีโพสต์จนกลายเป็นประเด็นนั่นแหละค่ะจากนั้นค่ะทางด้านของอูนชนิสราหรืออูนไดมอนด์เกรนก็ออกมาร่ายยาวสวนกลับ3ข้อด้วยกันแต่ต้องบอกค่ะว่าเป็น3ข้อที่อ่านแล้วมีสะเทือนกันบ้างแหละค่ะ เรื่องจริยธรรมในการทำงานและความไร้จริยธรรม 1. จริยธรรมในการทำแบรนด์สินค้าสำหรับเรามองว่าการที่แบรนด์ใส่อะไรเยอะไปไม่ดี overdose ไม่ควรอันนี้เห็นด้วย แต่การใส่สารดีๆเยอะๆตามงานวิจัยในราคาที่เหมาะสมดีมากๆค่ะ งงว่าเอามาเป็นประเด็นได้ไงงานวิจัยก็มีตรงๆ ผู้บริโภคเลือกแบรนด์ได้ว่าอยากได้สินค้าที่โฟกัสอะไร แบรนด์เราก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของสารสกัดและ trademark จริง ที่ใส่ถึงตามที่เคลมจริง ไม่ผสมสารเจ้าอื่น เลือกหน้าตาซองรูปแบบการกินไปตามการเห็นผลลัพธ์ของสารสกัด พูดชัดเจนทุกครั้งที่สื่อสาร ที่บอกว่าให้หยุด educate สักทีว่าใส่เยอะเท่ากับดี คือใส่เยอะถ้าตามงานวิจัยไม่ดีตรงไหนคะ คนทำแบรนด์ควรรู้ข้อมูลและอธิบายชัดเจนได้ ในสิ่งที่ตัวเองทำทำไมถึงต้องไม่บอกลูกค้าตามจริงว่าเราควรกินอะไรยังไง ส่วนผสมคอลลาเจนแต่ละเจ้าปกติยืนพื้นที่คอลลาเจนกันอยู่แล้ว เสริมอะไรเข้าไปก็ตามที่แบรนด์เชื่อว่า work อย่างเราชอบไฮยามากก็ใส่ แบรนด์มีหน้าที่บอกว่าในสูตรมีอะไรบ้าง ใส่เท่าไหร่ ลูกค้าชอบอะไรก็ซื้ออันนั้น ข้อมูลทุกอย่างที่แจ้งลูกค้าควรเป็นไปตามงานวิจัยไม่ใช่ AI เพราะ AI ความน่าเชื่อถือไม่สูง แต่ถ้าแบรนด์ใส่อะไรชัดเจนแบบตรวจสอบได้ และลูกค้าสามารถใช้ AI เป็นอุปกรณ์เสริม ที่ให้คำตอบไวสุดอย่างน้อยถ่ายรูปเช็ค ก็ได้ข้อมูลสรุปคร่าวๆ แล้วนำไปสู่การอ่านงานวิจัยต่อได้ค่ะ ลูกค้าอยากได้ paper งานวิจัยใดๆ เขามาขอแบรนด์ได้เสมอ 2. จริยธรรมในการทำธุรกิจเราก็ไม่สนับสนุนการทำธุรกิจแบบทำร้ายคนอื่นค่ะภาคธุรกิจเท่าที่ทำงานมาก็ไม่มีอะไรที่เอาเปรียบใคร เอาแค่พื้นฐานเลยคือการละเมิดเครื่องหมายการค้า เราเองก็ไม่สนับสนุนการผลิตสินค้าใต้เครื่องหมายการค้าคนอื่นเหมือนกันค่ะ ถ้าจำได้ Classy X เคยมีเคสณตอนนั้นคืนศาลกันเรียบร้อยไกล่เกลี่ยยอมความโดยทางแบรนด์ที่คุณผลิตให้ ซึ่งฟ้องเราก่อนด้วย เพราะเราออกมาพูดว่าเครื่องหมายการค้ามันเหมือนกัน เขาก็ลงจดหมายขอโทษเราแล้ว ตัวแทนแบรนด์ด่าเราเสียหายในคอนเทนต์จนขึ้นศาลอีกรอบเขาแพ้คดีตอนนี้ยังจ่ายชดเชยเราไม่หมดเลย นี่ก็ไม่ทวงเพราะเขาก็บ่นอะไรมากมายว่าลำบาก ซึ่งผู้ผลิตสินค้าที่ตอนนั้นคือคุณตอนนั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรให้มันผ่านไป แต่พอมาพูดถึงเรื่องจริยธรรมธุรกิจอาจจะต้องลองดูสิ่งที่คุณทำไว้ค่ะสำหรับเราเรื่องนี้ชัดเจน 3 จริยธรรมในการทำรีวิวและคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะ ปกติเราไม่เคยบีบย้ำว่าไม่เคยแม้กระทั่งบีบหรือจ้างใครทำคลิปดิสเครดิตใครและไม่เคยให้ข้อมูลสินค้าเทียบกับแบรนด์อื่นใดๆค่ะ ในโซเชียลลูกค้าทำคลิป คนทำคลิปรีวิว ไม่ว่าจะชอบไม่ชอบสินค้าเทียบกับใครว่าอะไรดีกว่า ถ้าเราเห็นจะพิมพ์เมนต์ขอบคุณมากๆนะคะ และ repost จะชอบสินค้าหรือไม่ชอบรีวิวเทียบหลายเจ้าถ้าเห็นคลิปก็เม้นเข้าใจว่าเป็นคลิปเปรียบเทียบที่ทางคุณไม่โอเคมากๆ เราก็ยินดีลบคอมเมนต์ไป คลิปต้นทางที่เช็คล่าสุดก็น่าจะลบไปแล้วลองทักไปคุยกับเขาดูได้ถ้าอยากพูดคุย ส่วนเรื่องคอมเมนต์เราเองจะระวังมากขึ้นในการคอมเมนต์ใต้คลิปใดๆจากนี้ขออภัยมาณที่นี้ที่ทำให้ไม่สบายใจค่ะ คือจากที่อยู่ในโลกโซเชียลมาอะไรที่เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคเราก็ให้เขาทำไป แต่อะไรที่เกินเส้นกฎหมายก็ใช้กฎหมายช่วย ต่อให้บางคลิปเห็นแล้วเราสะเทือนใจหรือแรงมาก และรู้ว่ามีเจตนาเชิงลบ เราก็มองข้ามไปยกเว้นว่าถ้ามีการนำเสนอให้เข้าใจผิดก็อธิบาย สุดท้ายมองว่าวัดกันที่สินค้าอันไหนคนใช้แล้วชอบ เดี๋ยวคุณภาพสินค้าจะตีความคอนเทนต์นั้นๆเอง ว่ารีวิวนั้นถูกต้องตามจริงไหม คนดูน่าจะเป็นคนตัดสินได้ดีที่สุดในมุมแบรนด์มองว่าสำคัญมากอีกอย่างคือไม่ใช้เงินจ้างให้คนทำรีวิว โดยบีบให้พูดถึงผลลัพธ์สินค้าที่เกินจริง กว่าที่เขารู้สึกเพื่อทำให้คนอยากได้ของ หรือใช้สินค้าจำนวนวันเยอะกว่าที่ใช้จริง และแบรนด์เองไม่ควรว่าจ้างให้เกิดคอนเทนต์โจมตีคู่แข่งในตลาด หรือใช้สื่อเพื่อขยายความโจมตีคู่แข่ง ส่วนทางด้านของอินฟูเจ้าของคอนเทนต์ที่เป็นประเด็นก็ไม่ชะล่าใจค่ะ ลบคลิปรีวิวดังกล่าวทิ้งทันทีก่อนที่จะมีการออกมาโพสต์ขอโทษ ทางช่องต้องขออภัยต่อแบรนด์ที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกรณีดังกล่าวเกิดจากความไม่รอบคอบในการนำเสนอ จนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าแบรนด์ไม่มีความจริงใจ ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงเจตนาของเราคือการนำเสนอในมุมมองของผู้บริโภคที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของทั้งสองแบรนด์ด้วยตนเอง และต้องการเปรียบเทียบในเรื่องปริมาณสารสกัด อย่างไรก็ตาม รูปแบบการสื่อสารของเรายังไม่เหมาะสมและไม่สร้างสรรค์เพียงพอ จนอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ เราต้องขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้ทำการลบคลิปดังกล่าวเรียบร้อยแล้วขออภัยในกรณีที่มีการโยนสินค้าการกระทำดังกล่าวเกิดจากความไม่ตั้งใจและเราเข้าใจว่าการกระทำเช่นนั้นไม่เหมาะสม ในอนาคตทางช่องจะเพิ่มความระมัดระวังในการนำเสนอคอนเทนต์แต่จะยังลงคอนเทนต์ที่จริงใจและมีประโยชน์ต่อคนดูต่อไป เราเข้าใจดีว่าเบื้องหลังของทุกแบรนด์มีทีมงานจำนวนมากที่ทุ่มเทและตั้งใจทำงานและหากเป็นแบรนด์ของเราเองก็คงไม่อยากได้รับการรีวิวในลักษณะเช่นนี้ ทางเราขออภัยอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกการตักเตือน เราจะตั้งใจทำคอนเทนต์ที่น่าดูและมีประโยชน์ต่อไปครับขอบคุณครับ การออกมาชี้แจงของอูนในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้หลายคนเอะขึ้นมาทันทีค่ะว่าแบรนด์ที่เคยมีปัญหากับอูนข้อเท็จจริงนั้นคืออย่างไร เพราะในประโยคที่อูนอธิบายนั้นเธอก็บอกว่าเคยฟ้องร้องกัน หลังจากที่เธอบอกว่าเครื่องหมายการค้าคล้ายกัน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทางเมย์วาสนาผลิตให้ และมีการไกล่เกลี่ยกันคู่กรณีมีการลงโพสต์ขอโทษ และยังมีการด่าเธอในคอนเทนต์จนทำให้มีการขึ้นศาลกันอีกครั้ง และเธอชนะ ซึ่งปัจจุบันคู่กรณีก็ยังจ่ายเงินชดเชยให้ไม่ครบ งานนี้ทางด้านของเจ้าของแบรนด์ดัง ซึ่งเป็นอดีตคู่กรณีของอูนค่ะ ที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยก็มีการออกมาระยาวสวนกลับทางด้านของอูนชนิสราทันทีค่ะทำไมเรื่องที่จบไปแล้วเมื่อ 4 ปีที่แล้วถึงถูกหยิบกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งคดีนี้เคยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลมีการให้สองฝ่ายไกล่เกลี่ยและมีการยอมความกันเกิดขึ้นและมีข้อตกลงในการยอมความว่าจะไม่มีการหยิบประเด็นนี้ขึ้นมากล่าวถึงกันอีกและในส่วนแบรนด์ไม่มีการตกลงจ่ายเงินใดๆและน้องจำเหตุการณ์ที่เราตกลงกันในศาลได้ใช่ไหมคะว่าเราจะไม่คุยกันในเรื่องนี้อีกต่อไป เราต่างถอยกันคนละก้าวและแยกย้ายกันไปดูแลลูกค้า และพี่ก็ยังไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นมาได้ยังไง และเกี่ยวอะไรกับโรงงานเกี่ยวอะไรกับจริยธรรมทางธุรกิจของโรงงาน ส่วนเรื่องตัวแทนเป็นอีกคดีหนึ่งที่ดำเนินไปตามกฎหมายไม่เกี่ยวข้องกัน และเมื่อเรื่องได้จบลงตามกระบวนการยุติธรรมแล้ว เหตุใดวันนี้จึงนำเรื่องเดิมกลับมาอ้างอิงอีก มาเติมน้ำหนักซึ่งไม่เป็นไปตามข้อตกลงในศาลและไม่เกี่ยวข้องว่าอะไรคือจริยธรรมธุรกิจ อันนี้คือสิ่งที่สงสัยว่าต้องการอะไร ประเด็นวันนี้ที่ควรชี้แจงกับสังคมควรอยู่ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ และการสื่อสารในปัจจุบัน การที่มีอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าย่อมเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของเจ้าของแบรนด์ในการตรวจสอบเนื้อหาความถูกต้องและความเหมาะสม การแสดงความขอบคุณหรือ repost ย่อมสะท้อนการรับรู้ และท่าทีในขณะนั้น และเมื่อมีการลบภายหลัง เราย่อมมีสิทธิ์ตั้งคำถามว่าเหตุใด การชี้แจงควรอยู่บนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ปัจจุบัน ไม่ใช่การนำเรื่องที่จบแล้วตามกฎหมายเอากลับมาเชื่อมโยงในบริบทใหม่ เพื่อชี้นำอะไร ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเคลสไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย แต่เมื่อถูกพาดพิงจึงจำเป็นต้องอธิบายในมุมของตัวเอง ข้อพิพาทในวันนั้นเป็นเรื่องชื่อที่เหมือนกันเท่านั้น และสินค้านี้เป็นสินค้าที่ผลิตจากลีเวอร์เมจริง และคำถามคือลีเวอร์เมจเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นั้น และประเด็นคือมีความเกี่ยวข้องอะไร เกรซมั่นใจว่าเมย์ก็ไม่เคยที่อยากจะมาสร้างประเด็นดราม่าหรือมีข่าวอะไร คนที่อยู่ด้วยกันจะรู้กันดีทุกประเด็น เราคือคนที่ทำธุรกิจเหมือนกัน โรงงานผลิตมีสินค้ามากมาย และถ้าประเด็นนี้มันจะเกิดมันควรจะเกิดระหว่างแค่เราสองคน เราไม่ต้องไปดึงบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง หรือให้สังคมตีความไปเรื่องอื่น เมย์กับคู่กรณีไม่เคยเจอกัน ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำ โรงงานที่รับผลิตให้กับสินค้ามากกว่า 2,500 แบรนด์ในทางธุรกิจ ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันกับแบรนด์ของลูกค้า และเธอยังทิ้งท้ายเอาไว้แรงอีกค่ะว่าตอนนี้ต้องการจะเบี่ยงประเด็น หรือต้องการจะป้ายสี งานนี้เดือดแบบไฟลุกค่ะเมื่ออูนชนิสราเข้ามาคอมเมนต์สวนกลับทันทีลั่นอย่างจับได้ดีวันที่หมายศาลมาถึงหน้าบ้าน จำได้ดีค่ะแม่นๆเลย เหตุการณ์ที่ศาลเกิดขึ้นเพราะคุณเกตฟ้องเราหมายศาลส่งมาที่บ้านที่ออกมาพูดเรื่องสินค้าที่ชื่อตรงกันรวมถึงสรรพคุณทับซ้อนเราเลยฟ้องกลับเรื่องสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าถึงวันไปไกลเกลี่ยเราขี้เกียจเอาความขอให้โพสต์ขอโทษแล้วเราจะไม่ติดใจไม่เรียกค่าเสียหายอะไรแยกย้ายกันไปทำงานทุกวันนี้ก็ไม่เคยดึงชื่อคุณเกรซขึ้นมานะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทำถึงแม้จะมีคำถามและการ mention ถึงก็ไม่เคยพูดถึงชื่อเลยแต่ที่ mention เพราะคำว่าไร้จริยธรรมถูกหยิบมาตั้งคำถามในการทำงานของเราในวันนี้จากคนเดียวกันที่มีส่วนร่วมในเรื่องที่เคยเจอซึ่งทำให้เราสงสัยมาตั้งแต่ตอนนั้นใน ethic ของการทำงานคือถ้าคุณทำสินค้าที่ชื่อและสรรพคุณคล้ายกันโดยที่จะบอกว่าไม่รู้เลยว่ามีแบรนด์ชื่อนี้อยู่ในตลาดบอกว่าตนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมจะให้มั่นใจในจริยธรรมของคนทำเราว่ามันก็พูดยากค่ะก็เลย mention ถึงในด้านจริยธรรมส่วนที่ตัวแทนคุณขึ้นศาลกันก็อธิบายชัดเจนนะคะว่าเป็นตัวแทนมันคือคดีที่ต่อเนื่องมาจากต้นเหตุเดียวกันและเราก็เสียหาย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของเกรซอดีตคู่กรณีของอูนค่ะก็ได้มีการแชร์โพสต์ของเมย์วาสนาพร้อมกับเขียนข้อความว่าเราไม่สนับสนุนการแข่งด้วยการเหยียบของคนอื่นและไม่ต้องด้อยค่าใครเพื่อขายตัวเองเอาจริงนะของดีจริงไม่จำเป็นต้องโยนของใครทิ้งให้ดูฉลาดนั่งดูคลิปนี้ตั้งแต่เช้าพยายามจะตีเจตนาอยากรู้ว่าเจตนาตอนทำคลิปนั้นนึกถึงอะไรอยู่นักนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกทำมาเพื่อและคอนเทนต์แบบนี้ควรตักเตือนไหม Impact จะแรงหรือไม่แรงลูกค้าเป็นคนตัดสินมาตรฐานการทำแบรนด์มันวัดกันที่วุฒิภาวะนะแล้วก็ยังโพสต์อีกค่ะว่าอึ้งตอนขอบคุณเซอร์ไพรส์ตอนแชร์ปักตะกร้าด้วยอะลบคลิปไปแล้วเนาะขณะที่อูนค่ะนอกจากจะเข้าไปคอมเมนต์สวนกลับอดีตคู่กรณีแล้วเธอก็ยังโพสต์ข้อความในเพจ Facebook ของเธออีกค่ะว่านี่ว่าพิมพ์ละเอียดมากแล้วยังไม่จบอีกเป็นคนไร้จริยธรรมก็ได้ครับเอาที่สบายใจไปทำงานใช้ชีวิตต่อละจ้าร่างกายขอบิณฑบาตส่วนทางด้านของทนายตั้มเกรียงไกรค่ะทนายความของเมย์วาสนาก็มีการออกมาขยี้ในข้อกฎหมายให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้าของแบรนด์การรีวิวเอาไว้อย่างละเอียดค่ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางทนายตั้มก็มีการแชร์โพสต์ของเมย์วาสนาและบอกว่าการรีวิวสินค้าหรือบริการเป็นสิทธิผู้บริโภคทำได้ครับหากเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรมหรือว่า fair comment เพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่หากการรีวิวนั้นมีเจตนาแอบแฝงมุ่งหวังทำลายชื่อเสียงคู่แข่งทางการค้าหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายแบบนี้ไม่ใช่การติชมสุจริตแต่เข้าข่ายผิดกฎหมายได้เลยทันทีเมย์วาสนาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไปค่ะฝากด้วยค่ะทนายตั้มตอบกลับว่ารับทราบครับต่อมาค่ะก็มีการโพสต์อีกค่ะว่าจุดตัดสำคัญระหว่างลูกค้ารีวิวเองกับแบรนด์ส่งให้รีวิวมันอยู่ที่นิติสัมพันธ์ครับเมื่อมีการส่งของให้ฟรีหรือมีการจ้างวานความรับผิดชอบของแบรนด์จะเพิ่มขึ้นทันทีเพราะถือเป็นกระบวนการทางการค้าที่แบรนด์เลือกคนกลุ่มนี้มาเพื่อเป็นกระบอกเสียงซึ่งต่างจากการที่ลูกค้าทั่วไปซื้อใช้เองที่เป็นเรื่องของความพึงพอใจส่วนบุคคลครับผู้บริโภครีวิวด้วยใจกับคนรับงานรีวิวโจมตีกฎหมายมองไม่เหมือนกันครับหยุดอ้างว่าเป็นสิทธิของลูกค้าหยุดเบี่ยงประเด็นเรื่องอื่นและพยายามที่จะแก้ตัวว่าคนรีวิวก็ทำเองแบบไม่เกี่ยวหรือเขาก็แค่ผู้บริโภคคนหนึ่งเดี๋ยวครับอย่าพึ่งมัวจับแพะชนแกะในทางกฎหมายเราแยกผู้บริโภคตัวจริงกับเด็กในสังกัดหน้าม้าออกจากกันชัดเจนครับ 1. ผู้บริโภคตัวจริงหรือ end user คือคนที่ควักเงินซื้อเองเจอดีก็ชมเจอไม่ดีก็บ่นตามความรู้สึกสุจริตแบบนี้กฎหมายคุ้มครองครับถือเป็นติชมเพื่อประโยชน์สาธารณะ 2. อินฟลูเอนเซอร์นักรีวิวที่ได้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะรับเงินจ้างหรือรับสินค้าฟรีกฎหมายถือว่ามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนเมื่อคุณรับของเขามาแล้วทำคอนเทนต์โจมตีคู่แข่งเพื่อเอาใจเจ้าของแบรนด์มันไม่ใช่รีวิวสุจริตแต่มันคือการโฆษณาโจมตีแบรนด์จะลอยตัวไม่ได้อยากมาอ้างว่าไม่ได้สั่งเขาทำให้เองเพราะทันทีที่คุณหนึ่งส่งของให้เขาฟรีถือว่าค่าจ้างรูปแบบหนึ่งสองเห็นเขาโพสต์ด่าคู่แข่งแล้วคุณเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ขอบคุณหรือแชร์ต่อ repost คุณคือตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนทันทีเพราะถือว่าคุณรับลูกและเชิดชูการกระทำผิดนั้นเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์สรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายถ้าลูกค้าซื้อเองแล้วด่าแบรนด์ต้องรับฟังและปรับปรุงแต่ถ้าคนของคุณที่รับของฟรีไป ตั้งใจด่าเพื่อดิสเครดิต ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำเลิกเปลี่ยนประเด็นเป็นเรื่องดราม่าอื่น ความจริงมันมีเส้นบางๆกันอยู่ และผมเห็นเส้นนั้นชัดเจนมาก อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้จะมีใครออกมาแฉเพิ่ม หรือออกมาเคลื่อนไหวอีกหรือไม่ต้องรอติดตามค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ